ซักมันแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ซัก ซักมันหมุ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 นไม่ได้ใหญ่
ได้ไหม
นะมันก็เข้าได้เนาะอย่างเงี้ยนะฮะเพราะมัน
โอ้
สวัสดีครับทุกๆคนครับ ก็ทุกๆคนครับ เคยประสบปัญหาไหมครับ เวลาเราถูบ้านเนาะเราก็ต้อง ก้มซักผ้าเอาผ้ามาใส่ไม้ แล้วก็เอาไม้เนี่ยไปถูถูเสร็จก็มาซักใหม่ อันเนี้ยมันก็มันมีขั้นตอนกระบวนการซับซ้อนเนาะแล้วก็เราคิดว่าอันนั้นน่ะมันน่าเบื่อมากเลย เราก็เลยมีนี่ครับตัวช่วยตัวใหม่ ซึ่ง เอ่ออันเนี้ย เขาเคลมกันว่ามันใช้ดีเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เราที่เราใช้มัน แล้วเรา จะลองดูว่า ถ้าเราลองเอาไปใช้แล้วมันจะ ดีตามที่เขาพูดกันไหมนะครับ ก็ในส่วนตัวนี้มันคือชุดไม้ถูพื้นไมโครไฟเบอร์พร้อมถังปั่นแห้ง
Okay.
ก็ Microfiber Mop with Spin Bucket Set อันนี้เป็นของสก๊อตไบรท์นะครับ ก็ผลิตที่ประเทศจีนนำเข้ามาจัดจำหน่ายโดยบริษัท สาม เอ็ม ประเทศไทยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของมันหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้เนาะ ครับ
อันนี้ได้มาในราคาเท่าไหร่อะคะ
ก็อันนี้เหรอครับ อันนี้ก็ได้นะได้มาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ที่โลตัสใกล้ๆบ้านเรานี่แหละครับ อันนี้ เนาะจากปกติผมเห็นเขาขายประมาณพันกว่า อันนี้ลดราคาแล้วนะครับ อืม โอเค เรามาดูด้านข้างๆกล่องกันบ้าง ด้านข้างๆกล่องมีอะไร ด้านข้างๆกล่องก็อันนี้จะเป็นลักษณะ ส่วนประกอบของชุด ไม้ถูพื้นตัวนี้นะครับ นี้เป็นถัง อันนี้เป็นด้ามจับสแตนเลส อันนี้เป็นชุดม็อบที่เอาไว้ถูพื้นนะครับ
นี่เป็นภาพประกอบ
เป็นภาษาจีน
ภาษาจีน
ใช่ อ่านไม่ออกครับ ไม่รู้แปลว่าอะไร ดูจากรูปเอาแล้วกันเนาะ โอเค น่า อันนี้ก็ ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นภาษาไทยละ ก็เขาก็จะบอกเกี่ยวกับพวกจุดเด่นนะครับ ก็คือเป็นถังปั่นแห้งทำจากพลาสติกเกรด เอ นะฮะ ทนทานต่อสารเคมี ส่วนด้ามจับก็เป็นด้ามสแตนเลสนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอน ส่วนไม้ม็อบเนี่ย ก็ทำจากวัสดุที่เอ่อเป็นไฟเบอร์ที่สามารถเก็บฝุ่นได้ดีนะครับ ขนไม่ร่วง อันนี้ใช้งานได้นาน นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นวิธีการประกอบ แล้วก็วิธีการใช้งาน แล้วก็วิธีการเปลี่ยนหัวม็อบ อันนี้เขาก็บอกมานะครับ เปลี่ยนยังไง เป็นข้อ เป็นข้อแนะนำ แล้วก็คำเตือนต่างๆนะครับ ด้านนี้ โอเค นี่ อันนี้อีกด้านหนึ่ง เป็นชุดการประกอบ วิธีการประกอบเป็นภาษาจีนหมดเลย อ่านไม่ออก นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะ โดยรวมของตัวกล่องด้านนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างใน มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ตามมาเลย มา นี่ ครับ โอเค เปิดมาแล้วครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยคือ อันนี้ เป็นชุด ด้ามจับนะครับทำจากตัวสแตนเลสอย่างดีเลย อันนี้มีสองชิ้นนะครับ นี้ อ่า อ่ะ ต่อไปเราหยิบออกมาเลยครับ ในกล่องไม่มีอะไรละ หมดละ หมดเกลี้ยงเลย อันนี้เป็นชุดถัง นี่ชุดถังนะครับ ก็มันจะมี อันนี้เป็นชุดของ หัวม็อบที่เราใช้นะฮะ เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ อย่างดี อันนี้เป็นเป็นชุดด้ามที่เอาไว้ประกอบกับตัวด้าม นะครับ อันนี้เป็นตัวม็อบ spare เอาไว้เปลี่ยนเวลาที่อันนี้มันสกปรกแล้วนะครับ ว้าว โอเค ส่วนข้างในอ๋อนี่ครับ มันก็จะมี อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ อ่านได้เลย แบบนี้นะครับ ภาษาไทย อ่า ข้างในนี่มันก็จะบอกเลยครับว่ามันมันมันประกอบยังไง มีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้ว ก็วิธีการประกอบประกอบยังไง แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ ใช้ยังไง อันนี้มันก็จะบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นขั้นตอนนะครับ อ่านง่ายเป็นภาษาไทย นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของใบรับประกันสินค้านะครับ อันนี้ก็เขาบอกว่า หลังจากซื้อแล้วเนี่ยเราต้องรีบกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งไปใบรับประกันสินค้านี้ภายใน สิบห้า วันนะครับ อืมภายใน สิบห้า วัน ก็ทางบริษัทเนี่ยเขารับประกันนะครับ การเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่เนี่ย ในตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ นับจากวันที่เราซื้อไปเลย รับประกันนานมาก เขียนชื่อที่อยู่นะครับ แล้วก็ส่งรายละเอียดไปภายใน สิบห้า วันหลังจากวันที่เราซื้อนะครับผม อ่ะ ครับ
ไหนดูหน้าตาตัวถังสิ
อันนี้ นี่ผมยกมาให้ดูนะครับ เป็นหน้าตาตัวถัง อันนี้คือด้านนอกเนาะ แล้วก็ดูด้านในกัน ด้านใน อ่า ด้านในตรงนี้มันจะเป็นถังปั่นนี่ หมุนได้อย่างนี้ นี่ อย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นจะมี มันจะมีขีด ขีดนี้ เป็นการบอกว่าเราต้องใส่ระดับน้ำประมาณไหนเนาะ ครับผม มันก็จะบอกมาให้เสร็จสรรพเลยเรียบร้อย
ให้ใส่ระดับน้ำแค่แค่ขีดไม่ให้เกิน
แค่ขีดตรงนี้ครับ ใช่ ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดมันเกินขีด เวลาที่เราใช้งานมันจะกระชอกครับ อ่า อะไรอย่างนี้ เลอะเทอะ โอเค อันนี้เป็นลักษณะของด้ามจับมันแข็งแรงทนทาน นะครับ นี่แบบนี้ นี่ สีสันสวยงามด้วย โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาประกอบกันนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานจริงกันดู แล้วดูว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนครับ นะ เราเริ่มจากการประกอบชิ้นแรกเลย อันนี้เป็นชุด
Okay.
ด้ามจับทำจากสแตนเลสอย่างดี เขาให้มาสองชิ้นเนาะ อันนี้ อันนี้ครับ ตามรูปแบบนี้เลย อ่าครับอันนี้เป็นชุดด้ามจับนะครับทำจากตัวสแตนเลสประกอบด้วยสองชิ้นอันนี้คือชิ้นด้านบนอันนี้คือชิ้นด้านล่างนะครับจะเห็นไหมครับว่ามันมีตุ่มๆตรงนี้ นี่ชิ้นด้านล่างมันจะมีตุ่มๆนะครับชิ้นด้านบนมันก็จะมีรูอย่างนี้ นะครับก็เวลาเราใส่คือก็ใส่สวมลงไปอย่างนี้เลยนี่ ปึ๊บอุ้ย เออไม่ตกอ่านี่เวลาที่มันลงล็อกมันเป๊ะนะฮะไอ้ตุ่มๆนะฮะมันก็มาอยู่ตรงนี้พอดีมันก็จะล็อกแน่นหนา นี่อ่ะโอเค ต่อไปเรามาดูด้านล่างครับด้านล่างอันนี้เป็นชุดที่มันเอาไว้ปั่นแห้งเนาะอันนี้จะเป็นตัวกิ๊บเขาเรียกว่าอะไรตัวกิ๊บเอาไว้ล็อก เพราะว่าล็อกว่ามันยืดหดได้นะครับ ยืดหดได้ไม่ไม่พอนะครับยืดหดได้แล้วมันก็สามารถหมุนได้ด้วยนี่หมุนอย่างนี้เห็นไหมฮะ อ่า
ประมาณว่าถ้าคนตัวไม่สูงมากก็
ใช่
ปรับระดับเสาให้มันสั้นลงได้
อันนี้อันนี้จะใช้เวลาที่เราเวลาเราเวลาเราซักอะครับอย่างเงี้ยมันมันจะขึ้นลงอย่างนี้ครับมันจะขึ้นลงอย่างนี้อ่าเนาะ ครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการประกอบตัวหัวม็อบเข้าไปกัน ครับอ่าในส่วนในตัวหัวม็อบนะครับพอเราแกะออกมามันจะมีสองชิ้นแบบนี้ นี่ชิ้นนี้เป็นชุดที่ ที่เป็นหัวม็อบพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ส่วนอันนี้ อันนี้คือชิ้นส่วนสำคัญนะครับเป็นตัวล็อก เป็นตัวล็อกระหว่างหัวม็อบนี้แล้วก็กับด้ามจับตัวสแตนเลสเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเลยดีกว่า เอ๊ะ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  ครับถอดแล้วถอดแล้ว เดี๋ยวเรานี่อันนี้มันปรับระดับได้ด้วยเนาะเห็นไหมครับนี่ นอนก็ได้ตั้งก็ได้ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะฮะ นี่อันนี้คือเหมือนกับเราเข้าล็อกมาแล้วมันก็จะอยู่ลักษณะนี้ เราก็เอาด้านอีกด้านหนึ่งนี่แบบนี้นะครับ ลงมาประกอบมันแบบนี้เลย ชึบ อ๋อโทษที อ่านี่นะครับจะเห็นว่า จะเห็นรูไหมครับ รูรูนี่มันต้องเป็นลักษณะนี้นะฮะรู เห็นไหมฮะรูมองทะลุผ่านกันไปได้เลยนะครับแล้วต่อไปก็คือเราจะเอาไอ้ตัวล็อกตรงนี้ฮะแหย่เข้าไปในรูนี้เพื่อล็อกมัน นะครับโอเค อ่านี่ครับแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ รูนี้นะครับตัวนี้นะอ่าแหย่เข้าไปในรูนี้ครับตามร่องของมันเลยก็ล็อกมัน กิ๊บนี่แบบนี้อ่า พอล็อกเสร็จนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่อย่างนี้เลย พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ โอเค อ่ะครับทุกๆคนครับก็ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการถอดตัวม็อบออกนะครับนะว่าถอดกันยังไงนะครับ ก็จากนี่นะครับก็ ให้เพื่อนๆนะครับเหยียบไปที่ม็อบเลยแบบนี้เหยียบเฉพาะตรงบริเวณที่เป็นผ้านะครับอ่าแล้วก็หมุนไปหมุนม็อบไปหักม็อบไป แบบนี้ นี่มันก็จะหลุดออกมาเลยเป็นแบบนี้นะครับง่ายมาก
แล้วเวลาใส่อะค่ะ
เวลาใส่แล้วครับเราก็นี่ครับแบบนี้เนาะ เราก็กดลงไปเลยครับตรงๆแบบนี้ อ่าให้มันได้ยินเสียงกึ๊บอย่างนี้ก็คือเราก็ใช้งานได้แล้วปกติ ฮะบางคนเหยียบตรงนี้ระวังนะครับมันจะหักนะฮะเหยียบให้เฉพาะโดนผ้าม็อบอย่างเดียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่า ใช้งานจริงแล้วความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับใช้งานง่ายใช้งานยากแล้วก็ความรู้สึก feeling ตอนถูเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับไปไปกันเลย ครับก็อันนี้เราก็เรามาลองเติมน้ำที่เพื่อที่จะใช้งานจริงกันแล้วก็เพื่อนๆก็เติมน้ำไม่ถึงขีดสีแดงนะครับตรงนี้นะฮะ นี่มันใกล้จะถึงแล้ว โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆเติมเกินไปนี่เวลาใช้งานมันจะมีน้ำกระเด็นออกมานะครับไม่เหมาะ โอเคอันนี้ถึงแล้วนี่นะครับถึงขีดสีแดงแล้วเราก็ปิดน้ำเลยครับผม เสร็จแล้ว ก็ ถ้าต้องการความสะอาดเนาะเราก็ใส่ น้ำยาถูพื้นผสมลงไปนิดนึงนะครับเพื่อให้พื้นเราสะอาดนะครับ นี่แบบนี้เลยผสมไป โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองไปใช้งานจริงกันดูเนาะไป นะครับนี่เรามาแล้วครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องจุ่มตัวม็อบลงไป แบบนี้ นี่เพื่อซักมันแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ซัก ซักมันหมุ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 นดูหมุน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 ดูอ่าเสร็จแล้วเราก็ เอาเข้าถังปั่นแห้งแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยเราก็ กดล็อกตรงนี้นิดนึงเนาะแล้วก็หมุนเลยอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับมันจะมีน้ำไหลออกมาด้านล่างนี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้เลย นี่น้ำไหลออกมานะ อ่า สักนิดนึงนะครับโอเค เราก็ล็อกปุ๊บตรงนี้เราก็เอามาใช้งานถูเลยนี่ฮะดูไม่มีน้ำหยดครับแห้งมาก อ่าเราลอง
แห้งไหม
แห้ง เรียกว่าแห้งพอดีพอดีปั่นละกันไอ้พอดีพอดีหมาดๆแล้วกันนะครับถูได้พอดีพอดีเลย นะครับอ่าโอเคเรามาลองถูกันแบบนี้ นี่อย่างนี้
จริงถูกจริงถูเอี่ยม
นะครับนี่อย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เลย
ไหนตรงนี้เลอะถูสิ
นี่เลยนี่
ยังไงความรู้สึก
ก็ใช้งานง่ายนะครับเพราะว่าหัวมันเห็นไหมฮะหัวมันสามารถปรับได้แบบนี้ด้วยเห็นไหมนี่แบบนี้เนาะนี่หักได้อย่างนี้ด้วย หมุนได้ตลอดเลยคือมันเข้ามือครับเวลาเราเข้าไปในซอกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยได้เนาะ โอเคแล้วก็ อืมมันสามารถผมไม่แน่ใจมันปรับระดับความสูงของตัวนี้ได้หรือเปล่า อ๋อได้ด้วยอ่าปรับระดับความสูงก็ได้อ่าอันนี้สำหรับคนตัวเล็กอ่าตัวเล็กก็นี่ไม้สั้นนิดนึงถ้าเกิด ไม้ยาวหน่อยก็ปรับระดับความสูงตรงนี้เอานะครับตรงนี้นี่ อันนี้คือสูงสุดละก็จะประมาณนี้นะครับนี่
ถูถูจริงสิ ถูจริงแล้วรีวิวความรู้สึกสิเป็นไงบ้างความ
ก็ ความรู้สึกคือ ง่ายกว่าเดิมนะครับ คืออารมณ์อารมณ์การถูเนี่ยก็ตามพื้นที่เล็กๆซอกเล็กๆอันเนี้ยถูได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวไม้ม็อบมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะฮะ แบบนี้เนาะ
ถูตามซอกตามหลืบสิ
อ่ะเวลาซอกซอกเห็นไหมฮะเห็นไหมไม้มันสามารถเอนไปได้ แต่เข้าเข้าไปในซอกเล็กๆได้
ถูตามซอกตามซอกข้างถังขยะสิลองดิ
อ่าโอเค โอเคแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมซอกเล็กนี้มันก็มันก็เข้าได้นะเห็นไหม
ไหนไหนลองดูดิได้ไหม
มันไม่ได้ใหญ่ นะมันก็เข้าได้เนาะอย่างเงี้ยนะฮะเพราะมันไม้มันลาบไปได้ไงครับนี่
โอ้
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลย
อ่ะเป็นไงบ้างสรุป
เสร็จ ก็ความรู้สึกตอนถูก็ ถูง่ายครับพื้นที่เล็กๆก็สามารถมันก็สามารถเข้าไปได้ถูได้นะครับแบบนี้แล้วก็พอถูเสร็จแล้วอ่ะเวลาเราซักผ้าเรามาดูอีกที เราแค่จุ่มไปนี้นี่จุ่มไปนี้ นะครับจุ่มไป เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่ถังปั่นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็กดเลยครับ โอ้ อารมณ์มันเหมือนกับ สนุกอะครับ เนี่ยเห็นหมุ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 นสนุกฮะเห็นนะ
นี้เราก็จะหมดปัญหาปวดหลัง
หมดปัญหาปวดหลังหมดปัญหาเวลาคนที่แพ้พวกน้ำยา ถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเอามือเราไปสัมผัสกับตัวผ้าเพื่อบิดผ้าให้แห้งอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้สัมผัสกับน้ำมันก็ ดีมากเลยครับตัวนี้อ่าอันนี้สักพักละอ่าโอเค เดี๋ยวเราลองดู ปึ๊บนี่เห็นไหมครับแห้งหมาดพร้อมใช้งานพอดีเลย
สมมติถอดไปตาก
ถ้าสมมุติจะถอดไปตากก็คือเราเราเราก็ถอดในตัวม็อบเฉพาะด้านล่างเนี่ยไปไปตากได้ นะครับวิธีการถอดก็คือนั่นแหละฮะอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วใช้งานง่ายนะครับหรือว่าถ้ามันเปื้อนมันสกปรกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะเปลี่ยนอันใหม่ก็เปลี่ยนง่ายเหมือนกัน ครับ ก็ วันนี้
โดยส่วนตัวแล้วทดลองใช้ครั้งแรกเป็นไงคะ
ก็ดีครับส่วนตัวคือเหมือนกับว่า มันอำนวยความสะดวกเรามากขึ้นนะครับลดขั้นตอนการทำการการถูพื้นเราอย่างที่จะต้องแบบซักผ้าเอาผ้ามาใส่ด้ามแล้วก็เอาด้ามไปถูต่อถูเสร็จต้องมาซักอีกอะไรเงี้ยอันนี้คือ เสร็จสับจบได้ภายในแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะเอาถังมาจุ่มลงไปเสร็จแล้วปั่นแห้งปั่นแห้งเสร็จแล้วถูถูเสร็จแล้วก็มาจุ่มซักปั่นแห้งก็ถูง่ายมากเลยครับพอเราถูเสร็จก็เอาน้ำไปทิ้ง ที่เหลือก็เอาไปตากแห้งปกติได้เลยใช้งานง่าย
ตัวแล้วสรุปชอบไม่ชอบ
ก็โดยส่วนตัว ชอบครับเพราะว่ามันง่ายขึ้น ทำงานด้วยความง่ายขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลย
อ่ะสรุปให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งรุ่นที่เราซื้อมาเป็นรุ่นอะไรครับ
ก็รุ่นที่เราซื้อมานะครับเป็น Microfiber Mop with Spin Bucket Set นะครับ ของตัว สก๊อตไบรท์ นะฮะตัวนี้ก็ใช้งานง่ายครับใช้งานดี ก็แนะนำครับเพื่อนๆถ้าเกิดคนที่ มีปัญหาการถูพื้นเนาะ มีเออยังไม่เคยใช้หรือว่าอยากลองใช้ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ามันใช้งานได้ง่ายมากนะครับ
ยังไม่เคยใช้ ติดใจเราถ้ามันพังเราก็ซื้อใช้อีกแน่นอนใช่ไหม
ครับก็ถ้ามันเสียหรืออะไรยังไงเราก็คงซื้อใช้ครับรุ่นนี้เพราะว่าติดใจการใช้งานมันนะครับผม ครับก็วันนี้ก็คงจะทั้งหมดของการรีวิวเท่านี้แล้วครับก็ถ้าชอบกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย